โอ้โห แม่
ท่าน
หมาเขี้ยวก็เป็นฟูกมันทับเลยโว้ย
ท่าน เก็บอาการหน่อยข้างหน้ามีด่าน
ปวด
เดี๋ยวกลับวัดเดี๋ยวซื้อเครื่องร่อน
นั่นแล้วนี่พาเดินมาเนี่ยที่เหลือยังไม่ตามมาเลยเดินเท่าไหร่จัง
แม่
ทำอะไรอยู่นะ
เขาตามท่านช้าเลยท่านวิ่งมา
องค์หน้าจะมาตายเอาหน้าบ้านฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาดิ
กระดักกระเดียยังมาอีกเอา
หลวงตาว่าวันนี้เรามาสายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
พระวัดอื่นตัดหน้าไปเลยนะ
พระที่ไหนใส่กระโปรงหลวงตา
แต่หลวงตา
ใช่
นิมนต์นะเจ้าค่ะ
นี่ ทางวัดมีเท่านี้แหละจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวอีกสององค์กำลังตามมา
อ๋อ
ครับ
องค์ที่สอง
โยมแม่
องค์ที่สองท่าทางไม่น่าจะรอดได้ละดูแล้วอะ
อ๋อ
แซวมากไม่ได้ดูแล้ว
โยมมาถวายปัจจัย
เออมีปัจจัยอะไรด้วยเหรอ ฉันจะหนามกันแล้ววันเนี้ย
หลวงตา
หลวงตาไหวไหมคะ
หมดหลวงตาด้วยครับ
เออเอา
ใส่ลงไป
พระญี่ปุ่นก็มีด้วยเหรอ
มีมองชิคมองสูง หลวงตาขึ้น เอาประคองหลวงตามา ไปช่วยหน่อย หลวงตาเก่งๆหน่อยครับ
เนี่ยบอกแล้วไม่น่ามาองค์เนี้ย
เอาลง
อันนี้อาพาธหรืออัมพาตอะพี่
ของโยม
โอ้ตายแล้ว
กูว่าไม่มาใครเขาก็ว่าไม่เอาเปรียบหรอก
โอ้เอาพระติดเตียงมาทำบิณฑบาต
อ๋อ ตรงฝั่งนี้ด้วยครับหลวงตาฝั่งนี้ด้วย
แกไม่ได้เป็นไรแกแก
ฝั่งนี้ด้วยครับตา
พับกับพี่ โอ้
ระวังระวังพระร่วง
ตาประกาศชื่อร้านให้เขาหน่อย
โอ้ไม่
ขอบคุณ ร้านค้ากระบอก
ชากระโปรงกระโปรงใช่ไหม
ไปเจ้าของร้านบอกกอไก่เลยแหละ
เหรอ
อ๋อเป็นกาน้ำหรือเปล่าอะไรใช่ไหม
โอ้ เจ้าของร้านไม่ยืนแขว้งทั้งคืนเลยเหรอ
โอ้ย
นั่งนานไงมันเลยชา
หลังต้อง
นั่งขายนานมันเลยชา
เปลี่ยนท่าบ้างนะ
เออ เอาแต่ของบ้านเบิดทิ้งไม่เอาแล้ว
มันจะไปเสียดายสักบาทสองบาท โยมตาขาย20โยม
ตา
รับไปวัดก่อน
มึงใส่บาตรมา
นิมนต์นะเจ้าค่ะเช้านี้มีแต่อาหารอร่อยอร่อย
แหม
นิมนต์นะเจ้าค่ะไปแล้วเจ้าค่ะ
มีแต่พระนุ่มๆทั้งนั้นเลยเป็นไงกระมิดกระเมียนบิดไปบิดมาหวานจ้อยที่คุยกับพวกละครในความคงความเดียวเสมึงวันนี้ไม่ต้องแจก
คุณพี่ พูดอะไรเนี่ย
เยอะ
พูดอะไรแต่เช้าเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหาเรื่องพระเจ้าเนี่ยดู ผู้ทรงศีลทั้งนั้นคุณพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง พระยืนเรียงแถว เกรงใจพระเจ้าเขามั่งยืนหัวโดเป็นตับหมดเนี่ยเกรงใจกันบ้างไหม พูดจาให้มันดีๆหน่อยขอเลยนะคะห้ามหาเรื่อง
เออ
หุบปาก
คุบจ้า
นิมนต์เจ้าค่ะ ไม่นะเจ้าค่ะ ไม่แดกอีฉันนะเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เย็นตะเมื่อนเลย
สำเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันต้องรอ เฝ้าเลิกกันแน่เธอ สาวขาลา อย่าเป็นผู้สาวหลวงพี่
นี่ ใส่สักทีเถอะโยมลำไย
ลำ อันนี้ลำยี ใส่เขาขับ
เปิมใจจังมาเจ้าแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั่นนาอายุเอาไว้ไม่เกิน32หน้าตาท่าทางกระเทศแถมมีเสน่ห์ ของเดินก็เลยก็เกาะก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิม บอสไม่เกี่ยว เขาเห็นลำไยมา ลำไยมาบอส
หลวงตานี่อดีตนักเต้นแล้วเหรอ ตีซะมรณภาพไปแล้ว เฮ้อ แม่ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยทั้งหมูทั้งเห็ดทั้งเป็ดทั้งไก่เดี๋ยวถ้าคืนบ้านไปไม่มีอะไรให้กินกูจะแทงให้มิดด้ามเลย
คุณพี่ นี่แล้วบอกแล้วใช่ไหมว่าเช้านี้ห้ามหาเรื่องพูดจาให้มันดีๆหน่อยดูสิกับพระกับเจ้าคุณพี่เป็นอย่างนี้ยังไงมันบาปกรรมไหมนะคุณพี่พูดจาอย่างนี้นะมันทำให้ดู
มีแต่พระนุ่มๆทั้งนั้นเลย ย้ายไปใส่วัดเติม ผีเข้าหึ่งนี่มีเมียขนาดนี้ไม่หึงได้ยัง
โอ้ ย เถียงอยู่ได้น่ารำคาญ ดีนะถ้าเป็นพระวัดอื่นน่ะเขาไม่ยืนรอหรอกเขากลับวัดเขาไปแล้ว ดี ว่าเป็นพระวัดเนี่ยเขายืนรอได้
หลวงพี่เพื่อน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 หลวงตาหลวงตา
ไม่ได้อีนี่แย่เลย
ทำไม
อารมณ์เสีย
เสียเรื่องอะไรนะ
เสียโลกเสียยาไม่อยากจะทำแล้วบุญบนเนี่ยดูสิข้าวหม้อนี้นะ คนก็ไม่ต้องกินพระก็ไม่ต้องแดกให้หมาแดกไป
พ่อก็เหมือนกันหาเรื่องแต่เช้าเลยหนูไม่รักพ่อหนูเกลียดพ่อหนูไม่รักพ่อแล้ว
กูก็เครียดมึง เป็นไง ไอ้เขี้ยวไอ้ด่างแม่ออกหากินกันแต่เช้าเลยพวกมึงอ่ะ อย่าให้กูเจอนะพวกนี้นะถ้ากูเห็นมึงมายืนอยู่หน้าบ้านกู กูจะเอาหนังกระติกยิงหัวพวกมึง ล้อกันมา
หลวงตาขอรับ เราจะยังไงกันดีครับหลวงตา
เช้านี้เช้าว่า
หลวงตาคุยก่อนค่อยสวดที่หลังครับ เราจะยังไงกันต่อไปครับ
มา จะว่า เดี๋ยว ไป เดี๋ยวกลับวัดก่อนไอ้สัตว์มึงอะ
ไปวัดเถอะหลวงพี่
ไปหลวงพี่
ช่วยด้วย
หลวงพี่
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนโยมเดินวิ่งหนีเจ้าดาวรุ่งมา
ช่วยด้วย
โยม ฮะ โยมแม่
เด็ด เด็ด
โยมยา พระโดนตัวสีกาไม่ได้นะ
เด็ดพี่
โยมแม่
อย่าอาบัติ
โยมแม่
ท่าน นี่ท่านเด่นจริงๆใช่ไหม แม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมท่าน
อาตมาเอง อาตมามาโดดบวชอยู่ที่นี่ ได้สักระยะหนึ่งแล้วโยมแม่
ท่านเด่น เป็นบุญของโยมแม่ ที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของท่าน ท่าน แม่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้ว
โยมแม่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
แม่
ทำไมโยมแม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้
มีข่าวร้ายจะบอกกับท่าน
ข่าวร้าย
ตอนนี้ โยมพ่อ ตายแล้วท่าน
โยมพ่อจากไปแล้ว โยมแม่ แล้วเจ้าดาวล่ะ ดาวอยู่ที่ไหน
เจ้าดาวมันคุ้มคลั่งขาดสติ บังคับให้แม่เปลี่ยนชุดดำและเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ แม่ไม่ยอมทำ เจ้าดาวมันไล่ทำร้ายแม่มา แม่ทุกข์ใจเหลือเกิน แม่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้วท่าน
กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อาตมาเอง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะช่วยโยมแม่ได้อย่างไร มีแค่หนทางเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นการดับทุกข์ คือให้โยมแม่ นั้นบวชอยู่กับอาตมาที่นี่ โยมแม่จะว่าเช่นไร
ถ้ามันเป็นหนทางดับทุกข์ โยมแม่ จะบวชอยู่กับท่านที่นี่นะเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยมแม่
สาธุเจ้าค่ะ
ดีเลยโยมแม่ เดี๋ยวให้นรสิงห์โกนหัวให้
โอนเลยไหมแม่
ใจเย็นร้อยถึงวัดก่อน
จะขอชี้ทาง สว่างธรรม เพื่อ จะตัดกรรม ที่ก่อ
แม่ต้องร้องไห้ ใจเหี่ยวห่อ ทำตามลูกหนอ ไม่มี สงบจิต อุทิศดวงใจ บวชตามลูกชาย เป็นชี
เจริญพรนะโยมแม่
เจ้าค่ะ
ตามอาตมามา
ไปหลวงพี่กลับกันไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปโรงพยาบาล
ไปทำไม
ได้ข่าวว่าหลวงตาสมองบวม จะไปดูนั่น